สวัสดีครับ วันนี้พ่อกรนะครับน้องดีเจไม่ได้มา วันนี้เนี่ยพ่อกรอยู่ในงาน Hatyai Street Art Run วิ่งตามหารูปถ่าย street art ซึ่งในหาดใหญ่เนี่ยมีเยอะมากนะครับ แล้วก็ในงานนี้เนี่ยเราจะมาวิ่งตามหาเงิน ร้อย ล้านด้วยนะฮะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับไปดูกัน เย้เริ่มวิ่งเลยนะครับ แล้วก็คนไม่เคยวิ่งอย่างพ่อกรนี่ ไม่น่าจะรอด แต่คนอื่นเขารอดกัน เอาไปไปตามหารูปต้องถอด
ไม่งั้นเดี๋ยววิ่งไปจะเป็นลมไหม
ใช่ครับ เราต้องไปตามหารูปกันก่อนนะฮะ รูปใน street art หาดใหญ่ ผ่านไปสิบนาทีนะฮะ จากที่วิ่งวิ่งอยู่เมื่อกี้เรากลายเป็นเดินแล้ว แต่ว่าเฮ้ย ผมไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าหาดใหญ่เดินแล้ว ถ้าเกิดว่ามาวิ่งแล้วมันจะมีอะไรที่สวยงามแบบนี้ อ่าสวยไหมวัดฉือฉาง ยังสวย เออ มันเป็นอะไรที่เจ๋งมากเลยอ่ะ แล้วก็แล้วก็เพิ่งรู้นะว่าหาดใหญ่เวลาแบบว่า มาถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยยามเช้าๆเวลามาวิ่งโอ้ยสวยงามมากเลยอ่ะทุกคน แล้วมันก็ไม่ได้มีแค่คนวิ่งนะ <laughs> มีคนมาถ่ายรูปด้วยคุณ <laughs> เออมันสวยมันห้ามใจไม่ไหวนะครับ ก็งานวิ่งครั้งนี้เนาะก็วิ่งบ้างเดินบ้างถ่ายรูปบ้างนะครับ ชมความสวยงามของหาดใหญ่ว่าหาดใหญ่ไม่ได้มีแค่รถติดหรือว่าไม่ได้มีแค่อะไรอย่างเดียวแต่มันมีความสวยงามซ่อนอยู่ในเมืองของมันอยู่ด้วยนะฮะเดินบ้างวิ่งบ้างมาถึงตรงนี้ครับ เรามาเจอจุดที่ที่คนแวะกันเยอะแล้วทำไมคนถึงแวะกันเยอะครับเพราะตรงนี้มันมี street art ให้ถ่ายรูปอ่ะเอ้ยเจ๋งมากเลยเราเพิ่งผ่านฉือฉางมาเมื่อกี้เอง แล้วตรงนี้มีมีมีให้ถ่ายรูปเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเขาถ่ายอะไรกันโอ้โห street art น่ารักอ่ะสวยงาม นี่ นี่ คนก็จะเริ่มมาถ่ายรูปกันเยอะขึ้นนะครับ เราถ่ายรูปกันนานนะฮะ จนคนอื่นเขาไปไหนกันถึงไหนไม่รู้แล้วนะครับ <laughs> แต่ว่าเรามัวแต่ถ่ายรูปกันอยู่ นี่เรามาเจอ street art อีกหนึ่งที่นะ เฮ้ย สวยงามอ่ะทุกคน เอ๊ะมั่งมีสีสุข ตรงนี้จะเป็นเหมือนกับว่าคล้ายๆ โซนที่ คนเนี่ยชอบถ่ายรูปกันมากที่สุดเลย เราจะสังเกตได้ความความฮิตของการถ่ายรูปตรงนี้นะครับ ครับ เราใกล้ถึงที่เช็คอินแรก <laughs> คนอื่นเขายังวิ่งอยู่นะฮะ แต่ว่าผมนี่ยอมรับสภาพตามตรง จุดเช็คอินเนี่ยจะมี street art อยู่ตรงนี้นะ ทุกคนควรมาถ่ายรูปเป็นอย่างยิ่งอ่ะมันสวยเห็นไหมเฮ้ย นี่แค่วิดีโออย่างนี้มันยังสวยเลยอ่ะ นี่คือ street art ที่ขึ้นชื่อมากๆนะฮะ อยากให้ทุกคนลองมา อ่ะเดี๋ยวเราไปเช็คอินละ นี่ครับ ตรงนี้ checkpoint นี่
สวัสดี
สวัสดีครับผมขอบคุณมาก เฮ้ยผมเห็นอันนี้อันนี้สวยมากเลยนะ นี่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 ทุกคน วู้ฮู้อยากให้ทุกคนได้ดูเต็มๆนะครับ แม้ว่าหาดใหญ่ของเราเนี่ยมันมี street art ที่ที่น่าถ่ายรูปเยอะแยะนะครับ การมาวิ่งช่วงเช้าในหาดใหญ่เนี่ยมันมันเห็นหลาย ๆ มุมหลาย ๆ มิติเนาะเห็นวิถีชีวิตนะครับ เห็นถนนหนทางที่อ่าเริ่มหอบแล้ว เห็นถนนหนทางที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนอะไรอย่างนี้นะครับ ระหว่างทางที่เราเดินมาเนี่ย เรามาถึงจุดเช็คที่สามแล้วนะพวกคุณ แล้วตรงนี้เป็นจุดที่ฮิตมากเพราะว่ารูปมันสวยอะคุณ ดูดิ เฮ้ย โอ้โห ดูในวิดีโอเนี่ยพวกคุณก็จะเห็นนะว่าสวยนะครับ แยกนี้ถ้ามาหาดใหญ่จะมาถ่ายรูปรูปนี้อยู่ตรงไหนอะพี่
อันตรงนี้คือถนนสุประสานรังสรรค์นะครับข้างๆโรงแรม
อืม ครับผม
The Best นะครับ
อ๋อนี่โรงแรม The Best ตรงนี้
โรงแรม The Best นะครับ
อ่าโรงแรม The Best ครับ
นี่ก็คือเจ้าของเดียวกับโรงแรม The Best Vacation ที่สงขลานะครับ
โอ้โหโอเค
อันนี้อ่าไม่ได้เป็นผู้สนับสนุนนะครับ
ยอด
แต่โปรโมทให้ฟรีครับ
โอเค สุดยอด เราจะได้มาพักฟรีสองคืนนะครับหยอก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 แต่รูปสวยจริงนะ
เฮ้ย
รูปสวยจริง เพราะฉะนั้นเนี่ยเห็นไหมเรามาเดินบ้างเล่นบ้างถ่ายรูปบ้างตรงนี้สวย ไป เราไปต่อดีกว่าครับ เรามาถึงจุดเช็คอินที่สามแล้ว แล้วที่สองเราพลาดไปตรงนี้ แล้วเราต้องไปเช็ค เราต้องให้เขาขี่ตรงนี้
ใช่ครับ เราจะต้องให้เจ้าหน้าที่นะฮะ
ใช่ครับ
สแกน คิว อาร์
ผมขอสแกนก่อน ขออนุญาตสแกนนะครับ อ่านี่นี่นี่เขาก็สแกนกันมา
เราจะต้องให้น้องเจ้าหน้าที่หรือน้องนักศึกษาแพทย์นะครับ ช่วยสแกน
น้องนักศึกษาโอ้นี่นักศึกษา นักศึกษาแพทย์เลยนะ สุดยอด เรา เรา เราไปเถอะ <laughs> โอเค ผมผ่านจุดเช็คอินที่สามมาแล้วครับ แล้วทีนี้อุ้ย street art ผมไม่รู้ว่าตรงนี้มี street art โอ้โห ตรงนี้สวยมาก เราไม่ควรพลาดโดยประการทั้งปวง เพราะตรงนี้มันเป็น มันเป็นจุดเช็คอินด้วยนะ นี่ เดินเข้าโรงแรมมาเมื่อกี้เราก็จะมาเจอรูปลิง ลิงสีเขียว รูปว่าสวยแล้ว น้องนักศึกษาแพทย์สวยกว่าหยอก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  <laughs> เดี๋ยวเราไปต่อ เฮ้ย ตรงนี้ไม่ได้มีแค่รูปลิงนะ ข้างหน้านี่ รูปสวยกว่านี้อีกเยอะ เฮ้ย เราไปดู เราไปดู นี่ เห็นไหม โอ้โห เรียกว่าเข้าซอยนี้มาเนี่ยคุ้มมากนะฮะ นี่ครับ สวยงาม สวยงาม สวยงามมากๆจริงๆนะครับ พ่อกรผ่านมา เขาเรียกว่าอะไรสามจุด checkpoint แล้วนะฮะ เราเจอรูปเยอะมาก แต่เรายังหาเงินร้อยล้านไม่ได้เลย แล้วเดี๋ยวเราจะไปหากัน นี่ทุกคนพันกว่าคนที่มางานนี้เนี่ยเขามาหาเงินร้อยล้านกันทั้งนั้น นี่ เดี๋ยวเป็นยังไงตอนท้ายคลิปนะฮะ เราจะบอกว่าเงินร้อยล้านนี่เราหากันยังไงนะครับ ตอนนี้ถ่ายรูปก่อนมันสวย <laughs> นี่นะครับ เรามาถึงสถานีรถไฟชุมทางหาดใหญ่ ที่นี่ครับ เป็นจุด checkpoint ที่เท่าไหร่แล้ว จุดที่สี่เย่ผมเสร็จแล้ว จบแล้ว แต่ว่าผมเสร็จแล้วใช่ไหม
อันนี้เราครบแล้วถ้าเช็คอินสี่จุดใช่
ผมโอ้ผมครบแล้วผมต้องเช็คอินก่อน เอ้ผมสแกนละ ตอนนี้เราผ่านมาสี่จุด checkpoint นะครับ เราก็จะเห็นว่าผมเดินตลอดทางเลยถามวันนี้ไหมฉันตอบเลยว่ามา <laughs> เฮ้ยแต่ว่าผมไม่ใช่คนออกกำลังกายหลักไอ้คุณต้องเข้าใจก่อน แต่ถ้าเกิดว่าคนที่คนที่เดินได้อยู่แล้วแล้วแล้วมาที่หาดใหญ่นะ แล้วมาที่ street art แล้วก็เดินมาเรื่อยๆตามเส้นทางเนี่ยเฮ้ย ผมบอกได้เลยว่าเจ๋งมากมันสวยงามมากครับถ้าเราไปปีนังได้นะเราไปที่สิงคโปร์ได้ถ่าย street art ก็ได้ที่นี่ไม่แพ้ใครเลยผมบอกไว้เลยเพียงแต่ว่าที่นี่เนี่ยมันเพิ่งเป็นงานแรกที่เราเปิดตัวเนาะแล้วก็เส้นทางที่เราเดินมาเนี่ยเราเห็นเรื่องของวัฒนธรรมที่เกี่ยวข้องกับหาดใหญ่นะอยากจะบอกว่าตอนนี้เนี่ยเดินมาเกือบจะจบแล้วผมยังหาเงินร้อยล้านไม่เจอเลยถ้าใครอยากรู้ว่าเงินร้อยล้านเนี่ยเราหากันยังไงหาตรงไหนนะครับเดี๋ยวจบคลิปเนี่ยน่าจะเจอ อ่ะขอนั่งพักก่อนแล้วเดี๋ยวไปถ่ายรูปต่อ ตอนนี้ไม่ไหว <laughs> แต่ตอนนี้นะครับผมก็ขิดแล้วเป็นที่เรียบร้อย ผม <laughs> แล้วตอนนี้ผมก็เดินเดินเดินต่อไม่ไหวกลับตัว
ไม่ใช่ตรงนี้เป็นเป็นที่
เป็นที่อะไร
คอยเก็บปลายทางเก็บปลายทางเนาะ
อ๋อเก็บลายทาง อ๋อเก็บลายทาง
<laughs> ดูแลดูแลผู้สูงอายุ
โอ้โหผมดูผมลงลงเดินต่อเลยเนี่ย ตอนนี้ผมเป็นพี่เบิร์ดแล้วผมกลับตัวก็ไม่ได้เดินต่อไปก็ไปไม่ถึงแล้วผมขอนั่งรถก่อนนะฮะเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะว่าคนที่เขามาร่วมกิจกรรมเนี่ยเขาเป็นอย่างไรนะผมถ่ายบนรถนี่แหละ ผมไม่ได้โกงนะ สวยงามครับ จริงๆผมใกล้ถึงแล้วนะแต่ว่าเขาชวนขึ้นรถก่อนนะคุณ ไม่อยากขึ้นเลย ผมไม่อยากขึ้นเลยนะฮะเอาว่าขึ้นมาแล้วเนาะก็แก้ตัวอะไรไม่ได้แต่เฮ้ยแต่เฮ้ยมันเจ๋งมากเลยอะแล้วตรงเนี้ยมันเป็นจุดที่เขาปล่อยนะข้างลีการ์เด้นนะครับแล้วคนก็มารวมตัวตรงเนี้ยเออสรุปว่าผมใกล้จะจบงานวิ่งแล้วผมหาเงินร้อยล้านไม่เจอเลยเนี่ยเราต้องไปหาคนที่บอกได้ว่าเงินร้อยล้านอยู่ตรงไหนฮะเดี๋ยวเราไปหาคนที่จะสามารถทำให้เรา หาเงินร้อยล้านได้และตอนนี้ครับทุกคนที่มาที่นี่พันกว่าคนมาวิ่งตามหาเงินร้อยล้านเนี่ยแต่ว่าเอ๊ะยังหาไม่เจอเลยอยู่ตรงไหนมาคุยกับอาจารย์พุทธดีกว่าฮะ อาจารย์ครับตามหาเงินร้อยล้านเนี่ยเป็นยังไงฮะต้องตามหายังไงผมจะได้ไปหาครับอาจารย์
ก็ จริงๆแล้วเนี่ยครับเรา วัตถุประสงค์ของเราเนี่ยคือเราต้องการ เน้นเรื่องการบริจาคอวัยวะ ซึ่งภาคใต้เราเนี่ยมีคนบริจาคอวัยวะน้อยมากทีนี้จะทำให้มันเกิด การระดมการช่วยกันให้อวัยวะกับคนอื่นก็เลยเราจะสร้างศูนย์รับบริจาคอวัยวะไว้ที่โรงพยาบาลสงขลานครินทร์ซึ่งมีศักยภาพในการเปลี่ยนอวัยวะเยอะนะครับทีนี้ในการสร้างศูนย์รับบริจาคอวัยวะเนี่ยเราอยากให้ศูนย์เนี่ยมันมีความโดดเด่นเราก็เลยจะทำเป็นอาคารแยกออกมาจะใช้งบประมาณประมาณหกสิบล้านบาทในการระดมทุนในการก่อสร้างอาคารนี้
ครับ
แล้วก็จะต้องมีการระดมทุนสำหรับคนที่ต้องใช้เงินในการเปลี่ยนอวัยวะด้วยเพราะว่าสมมติว่าผมเอาอวัยวะผมให้อีกคนนึงเนี่ยมันจะมีการต่อต้านใช่ไหมครับ
ครับ
มันต้องให้ยากดภูมิซึ่งแพงมากแล้วก็บางอย่างจะเบิกไม่ได้หมดมันก็จะต้องมีเงินอีกส่วนหนึ่งในการที่ไปช่วยเหลือผู้ป่วยให้มีชีวิตยืนยาวต่อไปซึ่งตอนนี้เราจะเห็นเลยว่าผู้ป่วยหลายคนเนี่ยครับ หลังจากรับอวัยวะแล้วเขามีชีวิตเหมือนคนปกติเลยสามารถจะใช้ชีวิตทำงานอยู่ครอบครัวได้ตามปกติเราก็เลยระดมทุนในการครั้งนี้ซึ่ง เริ่มต้นด้วยการจัดงานวิ่งในครั้งนี้ก่อน เราก็เลยใช้ว่าเติมชีวิตต่อลมหายใจ
คร่าวๆคือว่าสรุปว่าวันนี้เนี่ยทุกคนมาวิ่งเนี่ยต้องการเงินร้อยล้าน แต่เรายังหาไม่ได้จากตรงนี้ เราขอแรงให้ทุกคนเนี่ยได้ช่วยกันหาเงินร้อยล้านให้กับเราแม้ไม่ได้มาวิ่งในวันนี้ก็ตามนะครับ เพื่อสร้างศูนย์รับบริจาคอวัยวะที่ใหญ่ที่สุดในภาคใต้นะครับสร้างอาคารประมาณ หกสิบ ล้าน แต่ว่าค่าอุปกรณ์ค่าช่วยเหลือผู้ป่วยด้วยเนี่ยก็ประมาณ หนึ่งร้อย ล้าน หรือว่าอาจจะบวกๆก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ย Hatyai Street Art Run นะครับเรามาขอแรงทุกคนให้ได้ช่วยเหลือกันตามหาเงิน หนึ่งร้อย ล้านกับเรานะครับ เพื่อเป็นการกุศลนะครับ ใครอยากติดตามโครงการนี้นะครับ เข้าไปได้ที่แฮชแท็กเติมชีวิตต่อลมหายใจนะครับ ของโรงพยาบาลสงขลานครินทร์นะครับ โอเค วันนี้เรายังไม่เจอร้อยล้าน แต่คาดว่าเราจะเจอร้อยล้านไปด้วยกัน ขอบคุณอาจารย์มากครับ สวัสดีครับวันนี้เราเจอศิลปินที่มาร่วมงานนี้นะครับ นั่นก็คือน้องไอล่าโรสคอสน้องไอล่า
ค่ะ
อ่ะแนะนำตัวหน่อยครับมีผลงานอะไรบ้าง
สวัสดีค่ะ ไอล่าโรสคอร์นะคะ ตอนนี้ก็เพิ่งปล่อยเพลงที่หนึ่งแล้วก็สองไปนะคะ ก็เป็นซิงเกิลที่ comeback Rose Quartz ในรอบสามปีได้เลย
โอ้รอบสามปีนะครับเพราะฉะนั้นไปตามหามาดูได้นะครับ วันนี้เนี่ยน้องไอล่าได้มาร่วมงานการกุศลของเราด้วยนะครับ รู้สึกไงบ้างครับน้องไอล่าครับ
ก็รู้สึกดีใจมากเลยค่ะที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในโครงการดีๆแบบนี้นะคะ ก็ขอบคุณคณะแพทย์ของโรงพยาบาลสงขลานครินทร์มากๆเลยนะคะ ที่ชวนไอล่าได้มามีส่วนร่วมในงานดีๆอย่างนี้ค่ะ
สาเหตุที่เรามาพูดถึงน้องไอล่าเนี่ยก็เพราะว่าไอล่าเนี่ยเป็นเด็กหาดใหญ่แท้ๆนะครับ แล้วก็ในช่องนี้เนี่ยมีพ่อแม่แล้วก็น้องๆเด็กๆเนี่ยติดตามเยอะนะครับ ด้วยความที่เรามีข้อมูลว่าน้องไอล่าเนี่ยเป็นคนที่เดินตามฝันเดินตามหาฝันนะอยากให้มาบอกอะไรกับน้องๆที่ติดตามช่องนี้หน่อยว่าเอ้ยเราจะตามหาฝันของเราได้อย่างไรเพราะรู้ว่าน้องไอล่าเนี่ยต่อสู้มาเยอะเหมือนกันจะทำอย่างไรไปถึงฝันเราแล้วเราจะสู้ยังไงต่อไปในเมื่อก้าวไปถึงก้าวหนึ่งแล้วอย่างเงี้ยครับแต่ตอนนี้รถมาถอยมาหลังจากที่รถมาเราเปลี่ยน position นะครับอ่ะคำถามเมื่อกี้ไปก็ให้น้องไอล่าลองตอบแล้วก็ให้แรงบันดาลใจกับเด็กๆดูครับ
ค่ะไอล่าก็เป็นคนหนึ่งค่ะที่ชอบการร้องการเต้นมาตั้งแต่เด็กๆค่ะ ก็ตั้งแต่เด็กๆเลยสมัยเรียนประถมเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ก็จะส่งไปประกวดตามงานต่างๆ แบบหนูน้อยนพมาศอะไรแบบนี้ก็จะไปทุกรายการค่ะ ก็อยากจะบอกน้องๆว่าถ้าเราค้นพบตัวตัวเองแล้วเนี่ยว่าเราชอบอะไรอยากจะให้เดินตามฝันนั้นต่อไปค่ะ ไม่ว่า ความฝันนั้นมันจะเป็นอะไรเนี่ย เชื่อว่าถ้าเรามั่นใจแล้วก็รักมันจริงๆเราจะไปกับมันได้ดีอย่างแน่นอน
โอ้โหสุดยอดนะเหมือนที่อาจารย์คณะแพทย์อวยพรให้เป็นนางสาวไทยเลยอย่างนี้ประกวดได้นะฮะโอเคขอบคุณน้องไอล่ามากครับขอบคุณมาก